ลัคนาราศีมีนดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรลัคนณาราศีมีนดองล่าใช่ไหมดองล่าโอ้ยเจดเนี่ยลักนณาราศีมีนดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรเด่นและเกินในช่วงนี้นะฮะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรตอบเลย จะมีข่าวดีในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายแอนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายลัคนาราศีมีนจะเฮงมากแล้วก็เรื่องของการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะครับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เรื่องของการเดินทาง เฮงมากๆในช่วงนี้ดาวย้ายหลายดวงในช่วงนี้ข่าวดีเรื่องใดก็ต่อให้ฟังแล้วโดดเด่นมากในช่วงนี้ถึงมิถุนายนเลยนะครับนะครับคือมันย้ายเยอะมากช่วงเนี้ยอืนอกจากดาวใหญ่ที่ย้ายพร้อมกัน3ามดวงแล้วยังมีดาวย่อยๆอีกนับไปนับมาก็เจ็ดแปดวงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับนะครับก็ส่งผลดีในด้านที่สินแสหมิงบอกเลยนะ นะครับลัคนาราศีมีนนะมีใครลัคนาราศีมีนบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิครับลัคนาราศีมีนนะนะฮะเออนะตอนนี้สินแสหมิงไลฟ์สดอยู่ใน3มช่องทางนะครับช่องทางที่1ที่เห็นผมชูเลข1หนึ่งนี่คือติ k t o อกช่องทางที่2ที่เห็นผม2นิ้วอันนี้คือบ้านสีฟ้า ช่องทางที่3ที่เห็นผมชู3นิ้วคือบ้านสีแดงนะอันไหนชัดเจนก็เข้าไปดูเลยเอ,อนะครับเข้าไปดูได้เลยนะนะครับนะอ้าวโ,โหนี่ไลฟ์สดมานจะชั่วโมงเนีวอนเนี้ยอะไรวะอืมถัดจากลัคนาราศีเมีน ก็มาถึงชาวลัคนาราศีเมษนะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรชาวลัคนาราศีเมษนะมีใครเมษบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสินะลัคนาราศีเมษนะ นะฮะลัคนาราศีเมษสวัสดี์คุณมาลีบอกว่าดูจากเยอรมันคุหมอนิงสวัสดีนะคะนะฮะอืมกอมองตาลีบูไอ้เอ็งทำในชา่วันนั้นฝรั่งเศสกูเอ้ยโทษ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 ไปพูดฝรั่งเศสใส่คนเยอรมาอยู่เยอรมันเขาคนไทยนั่แหละจะต้องพูดฝรั่งเศสหรือภาษาเยอรมันทําแพ้อะไรผู้พาทายเขาก็รู้อยู่แล้วไะโทรเขาชื่อคุณมาลีนะฮะเอ้า สำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุยง้ยโงเฮงแอสโทรจีการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล